สวัสดีครับ ระบบอินเทอร์เน็ตเป็นเครือข่ายคอมพิวเตอร์ที่เชื่อมกันทั่วโลกนะครับ เวลาดูหน้า Homepage หรือเว็บไซต์ที่อยู่ในเครือข่ายนั้น เหมือนกับว่าข้ามจากเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรา ไปถึงเครื่องคอมพิวเตอร์ของคนอื่น ฉะนั้นไม่ว่าจะอยู่ที่ใดในโลก ถ้าจะเป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูลอย่างนี้ เราเรียกว่า person to person เนื่องจากเราเปรียบเทียบเครื่องคอมพิวเตอร์กับคนหรือ person ซึ่งบางคนเรียกว่า peer to peer เพราะว่า peer P E E R หมายถึงผู้ที่มีระดับเท่ากับคุณ เหมือนเครื่องคอมพิวเตอร์สองเครื่องที่อยู่ระดับเดียวกัน สามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้ person to person peer to peer ระบบแลกเปลี่ยนข้อมูลอย่างนี้ย่อเป็น P two P หรือเขียนตัวอักษร P ตามด้วยเลข สอง และตัวอักษร P อีกหนึ่งตัวเป็น P two P P สอง P ระบบ P two P นี้ถือว่าไม่มีตัวกลาง หรือที่เรียกว่า เซิร์ฟเวอร์ แต่เป็นการเชื่อมกันระหว่างเครื่องคอมพิวเตอร์สองเครื่องบนระบบอินเทอร์เน็ตโดยตรง สื่อสารกันได้อย่างเสรีด้วยนะครับสำหรับผู้ที่เคยดาวน์โหลดเพลงหรือไฟล์ต่างๆ จากผู้อื่นทางอินเทอร์เน็ต คงเป็นไปได้อย่างยิ่งว่าคุณดาวน์โหลดทางระบบ P two P.